สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ เรานั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือท่าเตียนไปเที่ยววัดอรุณมานะฮะตอนนี้เรานั่งเรือกลับมาฝั่งท่าเตียนแล้วนะ คลิปนี้อยู่บนถนนมหาราชนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินเที่ยวนะ เส้นนี้นะทุกคนไปดูว่าเส้นนี้มีอะไรน่า ดูน่าชมน่าเที่ยวกันบ้างนะทุกคนก็จะเป็นพวกอาคารเก่าๆตึกเก่าเปิดเป็นร้านค้านะ นี่นะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราเดิน ชมเดินเที่ยวเส้นถนนมหาราชกันนะฮะทุกคน นี่นะก็จะมีร้านนะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโจ๊กนี่ก็โจ๊กอาม่านะฮะน่าทานเลยนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูสักรอบนึงก่อนนะ นี่นะฮะ ก็จะเป็นอาคารเก่าตึกเก่าเป็นร้านอาหารนะ เส้นนี้ตรงยาวไปก็น่าจะถึงปากคลองตลาดนะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันไปเรื่อยๆนะทุกคน ว่ามีอะไรให้เที่ยวชมกันเส้นนี้แล้วก็เดี๋ยว <coughs> เพื่อหาร้านอะไร ทานข้าวกันด้วย ตอนนี้ก็ประมาณสัก10 โมงนะ นี่นะก็จะมี ร้านรวงเปิดกันเยอะแยะละ ในเส้นถนนมหาราชนะทุกคน นะฮะพาทุกคน เดินเที่ยวย่านท่าเตียนต่อกันนะทุกคนในคลิปนี้นะ ว่าย่านท่าเตียน ก็จะมีตอกซอกซอยนะทุกคนแล้วก็มีร้านรวงนะนี่ท่าเตียนโภชนาจำหน่ายลูกเต๋าทุกชนิด นะตอนนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของทั่วๆไปนะ นี่นะฮะก็จะมีสินค้าพวกยาหอมยาลมยาดมยาหม่องนะ นี่นะฮะ นี่มียาหอมยาหม่องเขียวยาดมนะ เพียบเลยนะนี่ฮะ ร้านธนภูมิพัฒน์แพทย์แผนไทยนะทุกคน ก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์สินค้าเยอะเลยนะทั้งยาหอมยาหม่องยาเขียวนะทุกคนสวัสดีครับ เพียบเลยนี่นะฮะทั้งขายปลีกขายส่งนะน้ำมันหม่องน้ำมันเขียวลูกประคบนะฮะร้านนี้เยอะเลยนะฮะทุกคน นะเดี๋ยวเราเดินดูเรื่อยๆนะ โซนท่าเตียนโซนแถวหลังวัดโพแถวนี้น่าจะพวกน้ำมันหม่องยาหอมน้ำมันเขียวเยอะอยู่นะ นี่นะ ซอยตรงนี้ก็ จะไปเห็น ทะลุมองเห็นพระปรางวัดอรุณนะทุกคนนี่นะฮะเรือนซอย นี่นะ มองยาวไปนะ ไปฮะเดี๋ยวเราเดินเที่ยวตรงไปเรื่อยๆนี่นะฮะ หลายๆคลิปอาจจะบอกนะฮะซอยประตูนกยูงนะฮะ จะทะลุไปฝั่ง จะมี ท่าเรือข้ามไปนะ ข้ามไปฝั่งวัดอรุณได้แต่เมื่อกี้เราขึ้น ท่าเรือ ท่าเตียนนะนี่นะซอยประตูนกยูงนะทุกคน นี่นะ ซอยนี้ก็จะมี ท่าเรือข้ามไป ฝั่งวัดอรุณได้เหมือนกันนะทุกคนนี่นะฮะหลังคาเหลืองๆนะฮะ ก็จะเป็นท่าเรือนี่นะ ตรง ปากซอย ประตูนกยูงนะทุกคนนี่นะ ตรงยาวก็เป็นท่าเรือข้ามไปฝั่งวัดอรุณได้ ไปฮะเดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันต่อนะ เส้นท่าเตียน นี่นะฮะ พาไปดู ร้านรวง ตึกเก่าอาคารเก่าร้านสวยๆเส้นท่าเตียนนะทุกคน นี่ร้านนี้ก็จะมี โปสการ์ดสวยๆ magnet สวยๆนะ แผ่นละ10 บาทนะทุกคน ใครชอบสะสมโปสการ์ดนะฮะนี่นะร้านนี้ ถัดจากซอยประตูนกยูงมานิดนึงนะฮะจะมีโปสการ์ดสวยๆนะแล้วก็ พวกอุปกรณ์ยาหอมยาลมยาดมยาหม่องนะทุกคน นี่อันนี้ร้านเป็นร้านเบเกอรี่ร้านกาแฟสวยๆเลยนะ ร้านนี้นะฮะ เบเกอรี่น่าทานมากเป็นร้านกาแฟนะ ร้านกาแฟเยอะอยู่นะฮะแถวนี้ นี่นะฮะร้านกาแฟเล็กๆนะฮะทุกคน ไปฮะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ผมชอบมากเลยนะเดินชมพวกร้านค้าเก่าตึกเก่าอาคารเก่าเนี่ย มันอยู่ตามซอกตามซอยนะ นี่นะฮะ นี่โรงคั่วกาแฟสาขาท่าเตียนตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะสวยๆนี่นะฮะชื่อว่าร้านโรงคั่วกาแฟนะฮะทุกคน สาขาท่าเตียนนะฮะ สลับไปด้วยร้านขายส่งขายเมล็ดพันธุ์อะไรนี่นะฮะเม็ดพันธุ์ถั่วธัญพืช พวกร้านกาแฟร้านอาหารสวยๆเยอะเลยนะทุกคนเพราะว่าแหล่งนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะ เป็นซอยทะลุ ไปฝั่งท่าน้ำได้นะทุกคน ไปฮะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆฝั่งนี้จะเป็นหอสมุดสันติวันนะฮะทุกคนนี่นะฮะ ด้านนี้จะเป็นหอสมุดนะ เดินมาเรื่อยๆก็จะมีเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวแวะไปซื้อน้ำเซเว่นหน่อยก็ดี เดินไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่เคยเดินนานแล้วเส้นนี้ เดินมาตรงนี้ก็จะเจอ อ๋อตรงนี้จะเป็น วิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพณิชยการนะทุกคน นี่นะฮะ วิทยาลัยเทคโนตั้งตรงจิตพณิชยการนะ อ๋อตรงนี้มีมิวเซียมสยามด้วยด้านหลังนะเข้าได้ ถ้ามาทางรถไฟฟ้าใต้ดินก็จะขึ้นโผล่ด้านหน้าของมิวเซียมสยามนะทุกคน แต่ถ้าเราเดินมา ซอยด้านหลังนู่นไกลๆนะจะเห็น รถไฟ ใต้ดินนะ เราสามารถเดินทะลุแล้วก็ไปขึ้นรถไฟใต้ดินบริเวณนี้ได้นะซอยข้างๆมิวเซียมสยามนะทุกคน โอ้ตอนนี้ก็เดินมาถึงบริเวณ บ้านจักรพงษ์นะฮะทุกคนซึ่งเป็นวังเก่านะ เป็นวังเก่าของสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถนะทุกคน นี่นะ บริเวณด้านหน้าของวังจักรพงษ์หรือบ้านจักรพงษ์นะทุกคน นี่ก็เป็นร้านกาแฟร้านอาหารเก่า พาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะ ไม่แน่ใจ จะเดินไปถึงปากคลองตลาดหรือเปล่า นี่นะฮะเราเดินมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ ก็จะน่าจะสุดถนนมหาราชแล้วนะเราเดินมาตั้งแต่ต้นถนนนะฮะ ต้นถนนมหาราชนะ อ๋อตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของโรงเรียนราชินีนะทุกคน นี่นะฮะ โรงเรียนราชินีนะ เราอยู่บริเวณด้านหน้าโรงเรียนราชินี นะ เดินมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นต้นถนนละต้นถนนถนนมหาราช นี่นะฮะ จะถึงบริเวณแยก ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือราชินีแล้วนะทุกคน เส้นนี้น่าจะเป็นเส้นปากคลองตลาดมั้ยไม่แน่ใจ นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูนะฮะ ว่ามันสุดแค่ไหนถึงไหนนะ คลิปนี้นะฮะ คลิปเดินเส้นถนนมหาราชท่าเตียนนะ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังนะ นี่นะ ตรงนี้น่าจะมา นี่เป็นอะไรเป็น ทางลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่ก็จะมีทางลงบริเวณรถไฟฟ้าใต้ดิน นะ เรามาถึงบริเวณสะพาน เจริญรัตน์แล้วนะ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นโรงเรียนราชินี นี่นะตรงนี้เป็นโรงเรียนราชินี นี่สถานีตำรวจราชวังนะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณแยกนะ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆตรงนั้นน่าจะเป็นตลาดนะมีตลาดอะไรให้เราเดินดูมั่งไปฮะ เดินเที่ยวกันวันนี้ นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นท่าเรือปากคลองตลาดนะ ตรงยาวไปเลยจะเป็นท่าเรือปากคลองตลาดนี่ฮะตรงไปด้านใน เส้นนี้นะฮะเส้น ปากคลองตลาด ไปฮะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้มาต้นถนนจักรเพชรแล้วนะนี่นะฮะ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนจักรเพชรนะ ย่านปากคลองตลาดแล้วนะทุกคน โอ้มีสาย8ด้วยเดี๋ยวขากลับ ได้นั่งสาย8กลับบ้านแน่ๆนี่นะถนนจักรเพชรตรงนี้ก็จะเป็นถนนอัสดางนะฮะทุกคน เรามาเดินย่านนี้กันนะ นี่ เดินจากถนนมหาราช มาต่อที่ถนนจักรเพชรนะ เข้าปากคลองตลาดทุกคน นี่ก็เป็นพวกร้านขนมนะฮะ มี สาย8แฮปปี้แลนด์ด้วย โอ้สวยเลย นี่นะฮะ องค์การตลาดกลางผักและผลไม้หรือปากคลองตลาดนะทุกคน ไม่ได้มา10 กว่าปีนะนี่ปากคลองตลาดด้านหน้าประตู ยังคงความคลาสสิกสวยงามอยู่นะนี่นะครับทุกคน เดินเข้าไปดูสักหน่อยก็ดีนะ โอ้ ทางเข้าสวยงามเลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเดินเที่ยวเส้นนี้ต่อดีกว่าทุกคนปากคลองตลาดนะ ใครที่ยังไม่เคยมาหรือว่าไม่ได้มานานแล้วนะผมมาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะทุกคน นี่นะฮะ แต่ช่วง เช้ามืดน่าจะคึกคักกว่านี้นะตอนนี้มันสายแล้ว แต่ว่ารถลายังเยอะอยู่นะทุกคน นี่นะ ผักผลไม้ แออัดจอแจมากเลยนะทุกคนตอนนี้การจราจรคับคั่งนี่ขนาดวันหยุดนะ การจราจรยังเยอะอยู่เลย นี่นะฝั่งนี้ก็เป็นตลาดส่งเสริมเกษตรไทยดอกไม้แล้วก็พืชผลการเกษตรนะ นี่นะฮะบรรยากาศ เดี๋ยวเราจะพาให้ดูบริเวณเส้นนี้นะทุกคน เนี่ยเส้นปากคลองนี่ขึ้นชื่ออยู่นะฮะ ดอกไม้ ต้นไม้ ผลไม้ เยอะแยะมากมายเลยนะ นี่นะฮะบริเวณตลาดส่งเสริมเกษตรไทยนะทุกคน นี่นะฮะผักผลไม้ สงสัยเดี๋ยวเราต้องมาขึ้นรถเมล์บริเวณตรงนี้ นี่นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปให้สุดๆด้านบนก่อน พาทุกคนเดินดูบรรยากาศของปากคลองตลาดนะ โอ้ด้านในตลาดผัก เข้าไปเที่ยวด้านในตลาดสักหน่อยดีกว่า หอมมะลิมากเลยนะทุกคน นี่บ้านด้านในตลาดสด นี่นะฮะ แหล่งที่มาของ ดอกไม้ไหว้พระนะทุกคน โอ้โหภายในนะฮะเพียบ เพียบเลย
แต่มันคือ
คงเดินได้ไม่หมดนะทุกคนถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศคร่าวๆนะตลาดดอกไม้นะ เยอะจริงๆนี่นะแหล่งที่มาของดอกมะลิดอกไม้ไหว้พระพวงมาลัยนะทุกคน ด้านปากคลองตลาด ส่วนใหญ่จะเน้นขายส่งนะแล้วก็ไป ประกอบเอานะ แต่ตรงนี้จะเป็นดาวเรืองเป็น ของไหว้บายศรีเยอะแล้วนะทุกคน สินค้าก็จะคล้ายๆกันนะจะเป็นพวกดอกไม้ทำพวงมาลัย ทำพานนะทุกคน นี่นะฮะ เป็นดอกไม้ชนิดต่างๆนะเตรียมมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ค่อยเอาไปร้อยเป็นพวงมาลัย เป็นพานเป็น อะไรก็แล้วแต่นะทุกคนนี่นะฮะแหล่งผลิต แหล่งส่งเลยนะทุกคน พาทุกคนมาดูแหล่งตลาดดอกไม้ที่ปากคลองนะ เยอะมากๆทุกคนโอ้โทษครับ อ๋อนี่ก็เป็น นะเดินพาทุกคนดูคร่าวๆนะบรรยากาศของดอกไม้ นี่นะฮะเยอะแยะมากมายเลยที่นี่คือแหล่งนะฮะปากคลองตลาด
สั่งมาเท่าไหร่วะ 2,000 หรือ 3,000 ส่งมาแค่1,000
นี่นะ ด้านบนก็จะมีเหมือนกันนะคล้ายๆกันนะทุกคน ประมาณนี้นะ ฝั่งนู้นก็ เหมือนกันนะทั้งสองฝั่งเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็ฝั่งนี้ก็แหล่งขายของดอกไม้ต้นไม้ฝั่งนี้ก็เป็นรถคอยรับส่งสินค้าไปส่งนะฮะสามล้อตุ๊กๆแท็กซี่นะทุกคน ผมว่านี่ถ้าตอนเช้าๆนี่คงจะ จอกแจ๊กจอแจน่าจะเยอะกว่านี้นะ นี่นะทุกคน น่าจะเดินไม่ทั่วนะ ทุกซอกทุกซอยเลย ฝั่งนู้นก็เป็นร้านใหญ่เลยดอกกุหลาบนะทุกคน นี่ก็มีอีกนะซอยนี้จะเป็น อาคารเก่าเลยนะ นี่นะฮะยังสามารถเดินดูได้เรื่อยๆนะตรงเนี้ย นี่นะฮะฝั่งนี้ก็เหมือนกันทุกซอกทุกซอยเลยนะแหล่งใหญ่เลยตลาดใหญ่เลยนะทุกคน นู่นทะลุยาวเดินดูได้อีกนะ แต่เรา พาเดินดูแค่ โซนนี้ก็ ถืออ๋อ มันจะสุดถนนแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่แน่ใจออกไปไหน นี่นะฮะ เดินดูนะฮะแหล่งแต่ละแหล่งสนุกดีเหมือนกันนะทุกคน <laughs> แหล่งดอกไม้ ปากคลองตลาดในตำนานแต่ก็ยัง มีชื่ออยู่ถึงปัจจุบันนี้นะ นี่นะ ตึกอาคารเก่านะยังมีให้เราเห็นอยู่นะ นี่นะฮะก็เป็นร้านนะฮะ นี่เราเดินมาสุดทางแล้วนะ มาโผล่ที่ไหนเนี่ย <laughs> เดินมาเรื่อยๆนะฮะ เริ่มจากปาก ต้นซอยนะฮะต้นซอยคือ ถนนจักรเพชรนะฮะแล้วก็อ๋อนี่ก็สุดซอยถนนจักรเพชรแล้วนะทุกคน สุดซอยถนนจักรเพชรละ สุดซอยแล้วนะ นี่นะ เป็นซอยโซน ดอกไม้ทั้งโซนเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราคงต้อง เดินกลับไปทางเดิมแล้วนะ มันก็จะสุดประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรา ข้ามไป เดินฝั่งนี้มั่งนะทุกคน แหล่ง ดอกไม้ปีกส่งนะฮะ ปากคลองตลาดทุกคน ดอกไม้สวยๆเพียบเลยนะ ใครมีเวลาว่างนะอยากมาเดินเที่ยวนะฮะ ปากคลองตลาดนะฮะ โอ้ร้านนี้สวยมากเลย มีแต่ดอกกุหลาบทั้งนั้นเลยนะทุกคน นะจัดเป็นพวงเป็นช่อหอดอกนะ ละลานตามากทั้งสองฝั่งเมื่อกี้เดินฝั่งนู้นแล้วนะ นี่ผมกลับข้ามมาเดินย้อนกลับ ไปด้านบนนะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะ ครับ นี่นะสวยๆเป็นช่อจัดช่อมาเลยนะราคาย่อมเยานะทุกคน จ้าพี่ นี่นะฮะพาทุกคนดูบรรยากาศของดอกไม้ปากคลองนะ นี่นะฮะทุกคน เมื่อกี้ผมพาทุกคนเดินเข้าไปดูด้านในนะ ด้านในนี่ เพียบเลย นี่นะแผนกแพ็คแผนกส่งนะทุกคน โหด้านในก็มีอีก เข้าไปดูกันไหมน่าจะเหมือนกันแล้วเนาะ น่าจะคล้ายๆกันนี่นะ ด้านในก็จะเป็นเหมือนกันนะดอกไม้ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ให้ทุกคนดูคร่าวๆแล้วกันนะ ประมาณนี้ นี่นะฮะ ย่านปากคลองตลาดนะฮะทุกคน คลิปนี้ก็สั้นๆนะทุกคนพาทุกคน เดินเที่ยวนะฮะ เดินมาจนถึงตลาดค้าส่งดอกไม้นะฮะปากคลองตลาดนะทุกคน เราก็ต้องลากันละเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรถเมล์ จากนี้นะฮะทุกคน เส้นปากคลองตลาดนะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเมล์ สาย8นะ นี่นะฮะไปลงลาดพร้าวนะทุกคนนี่นะฮะไปรถเมล์ปากคลองตลาดนะฮะ เราจะขึ้นจากฝั่งนี้นะแล้วก็ ไปลงลาดพร้าวนะแล้วก็เดี๋ยวไปต่อรถกลับบ้าน รู้สึกว่าจะมีรถเมล์สาย8มานะทุกคน แล้วไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ช่องตั๊กกี้เที่ยวไปไม่รู้ไม่ชี้ด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะทุกคนบ๊ายบาย